สวัสดีครับผมเมื่อนี้กาวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หลายๆคนตื่นมาก็อาจสิยังบ่สวงนะครับ เพราะว่าอาจสิแทงหวยไปหลายครับผม ก็อาจจะผิดหวัง บางคนสมหวัง ถูกหวยก็ถือว่าเป็นโชคลาภวาสนาเนาะครับ แต่สิ่งที่เห็นอยู่นี่มันบ่แม่นโชคลาภวาสนาครับ มันเป็นสิ่งที่เกิดจากฝีมือน้ำพักน้ำแรงครับผม แล้วก็ของดีของเขาก็ปุ๋ยน้ำนาโนตาแมจิกครับผมเขาก็ฉีดพ่นเรื่อยๆครับ ประมาณ สิบห้า วันหนึ่งครั้งครับผมนั่นก็ช่วยทุนปุ๋ยทั้งดินไปได้หลายครับ ปุ๋ยทั้งดินตัวนี้เขากะ บ่ได้ใส่แบบเก่าๆแล้ว มันบ่ได้เป็นเม็ดเขาใส่เป็นแบบ ละลายน้ำครับ อยู่ ปล่อยมาตามสายน้ำหยดครับผม ตรงนี้ ตรงนี้มันก็สิประหยัดนะครับ เพราะว่ากระสอบหนึ่งมันปล่อยได้หาไรครับ ผมตามอัตราส่วนของเขา ไอ้ที่เห็นอยู่นี่มันก็เป็นเครื่องมือในการปิดเปิดวาล์วน้ำหยดครับเขาบ่ต้องก้มเขาก็แค่จิ้มขันครับ ตรงนี้ที่เห็นมันทีมันอันนี้มันเป็นข้าวโพดร่องคูครับ ระวางร่องนี่เจ็ดสิบครับ ระวางแถวนี่สามสิบ มันจะเป็นร่องคูครับผม ตรงนี้ก็เป็นพันธุ์ เอ่อแปซิฟิก รหัสก็จำไม่ได้ครับผม มันหลาย ก็มาให้เบิ้งฝักครับผมยัง นี่ก็มายังชม พามาเบิ้งฝักข้าวโพดครับ มันก็โอเคครับผม รุ่นๆก็ใหญ่อยู่ ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจครับแต่แค่ข้าวโพดมาสามปีแล้ว มีปีนี้ครับมาร้องเฮ็ดร่องคูครับ กับประชากรก็เพิ่มขึ้นครับผมต้นก็หนาขึ้น แต่ว่า ฝักเขาก็ยังคงเดิมครับ ฝักเขาก็ยังคงเดิมครับ ถึงว่าต้นสิหนาครับ ตรงนี้ก็เป็นท้ายแถวครับคันสีพ้าเขาไปเบื้องหัวแถวมันหกโพด ครับผม ตรงนี้กอหนึ่งมันก็ ขึ้นหลายต้นนะครับ มันเป็นเพียงหยอดเข่าผมเอามาหยอดข้าวโพดครับ เนื่องจากคุณเขาตำครับ แต่ว่า ฝักในกอ หาต้นหกต้นเนี่ย ง่ายเสมอกันครับ เพราะว่าเขาบ่ได้แย่งปุ๋ยกันตรงนี้ครับ เขาบ่ได้แย่งปุ๋ยกันครับกอหนาๆนี่ขึ้นฝักเบิดเลยเนี่ย ใหญ่ซ้ำกันเบิดเลย เพราะว่าเขาให้ทั้งใบซอยครับ ส่วนที่ใบแบงๆนี่มัน หนอนกินแน่อย่างแน่ครับ มันเอาบ่ทั่วครับ เพราะว่าช่วงนี้ปลูกอ้อยเพิ่มอีกครับ ปลูกอ้อยเพิ่ม นี่ก็บ่อยากไปหกหลายครับสิไปธุระครับบ่ได้ใส่ชุดทำงานมา ครับผม ตรงนี้ก็มีแมลงรบกวนครับ ในการเขาจะกัดไหม เขาจะกัดไหมของข้าวโพดครับผม เป็นหนอนบ้างอะไรบ้างครับ มันศัตรูพืชมันหลายครับผม แต่ว่าฝักเขาได้ผสมไปแล้วล่ะ ฝักเขาได้ผสมไปแล้วล่ะครับ ก็เอาแขนแท็กให้เบิ้งนะครับ ก็รุ่นๆนี่ครับ ก็ถือว่าโอเคครับผม ปุ๋ยก็แปลงนี่ทั้งปุ๋ยน้ำปุ๋ยเกล็ดทั้งระบบสายน้ำก็เบิดเฉลี่ยอยู่แล้ว ไร่ละสองร้อยกว่าบาทครับ เฉลี่ยค่าปุ๋ย ไร่ละสองร้อยครับ ต้นทุนการไถเฮากับรถไถเฮาเองครับ น้ำหยดเนี่ยเฮาเก็บดีๆเนี่ย ใช้ได้สี่ปีครับ ตรงนี้ก็สิให้น้ำรอบสุดท้าย ให้หน่วยมันเต็งครับ ให้ในมันตรง ให้รอบสุดท้ายแล้วเฮาก็สิปิดน้ำแล้วเก็บสาย เฮาสิเก็บสายน้ำแล้วก็สิฉีดยา ฆ่าหญ้าเผาไหม้ครับผมในการเก็บร่องครับ สิเก็บร่องครับ บ่ให้เขามารบกวนต้นข้าวโพดเขาครับ ตรงนี้ก็ถ่าย ถ่ายมุม ถ่ายมุมกว้างให้เพิ่นเบิ่งนำเนี่ย ถ้าเที่ยลูกค้าเพิ่นถามมาปุ๋ยน้ำดีบ่ดีอีหลีบ่ งามแท้บ่ ยกกล้อง ขึ้นสูงๆให้เพิ่นเบิ่งนำ
ยกขึ้นบ่ฮอด
คนถ่ายแขนสั่นไปแน่ครับแต่เอากล้องมาเนี่ย นี่ครับ กะจิถ่ายมุมสูงให้เบิ่งครับ แปลงข้าวโพดของเฮา ครับ กะจังใดเดี๋ยวขอตัวไปธุระก่อนครับแต่งตัวมามันหมุนหลายบ่ได้ครับผมกะสวัสดีครับฝากปุ๋ยน้ำนาโนตาเมจิกไว้แน่เด้อครับสวัสดีครับ